มึงนับดิมึงจัดการเอง
โอเค
โอเคเลยนะทำไมรอบนี้โอเควะทำไมมัน
5 4 3 2 1โอเคครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Corona Game Easy นะครับผม แล้วก็ Yewwy Rollver นะครับผม โอเค วันนี้จะมาเล่นอะไรวะ Minecraft นะครับผม เซิร์ฟอะไรครับ
นะครับผม เซิร์ฟ โอกูเจ็บครับ
มาเล่น
อ้าวเฮียอ้าวเงียบไปเลยครับ เฮ้ยเป็นไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงเป็นไร ปล่อยแม่งเลย เอ้ย เกิดที่อะไรขึ้นครับผู้ชมครับ นะอ้าว